คุณผู้ชมครับเปิดแผนของนายแม่มาล้วงความคิดลึกๆของนายแม่หรือว่าคุณลี่กันนะครับถ้าวันหนึ่งเขารู้ว่าเทียนเนี่ยชอบและรักจิวมากรักมากๆด้วยนะครับเพราะนี่เป็นผู้ชายคนแรกที่เขารักแบบเป็นแฟนเนี่ยนายแม่จะรับเรื่องนี้ได้ไหมและจิวเนี่ยอาจจะถูกนายแม่กำจัดหรือเปล่ามาคุยนะครับตั้งแต่ละครคุณชายเปิดเรื่องมาจนถึงล่าสุดตอนนี้นะครับนายแม่รู้อยู่แล้วว่าเทียนเป็นต้วนซิ่วครับนายแม่ดูเจ้ากี้เจ้าการกับแทบทุกเรื่องเลยนะแล้วก็มีกรอบให้กับเทียนแต่อย่างหนึ่งที่ไม่เคยออกจากปากของนายแม่คือเทียนห้ามเป็นต้วนซิ่วนะเลิกเป็นต้วนซิ่วนะไม่เคยมีไม่เคยห้ามไม่เคยบอกให้เลิกด้วยครับคุณผู้ชมนี่จึงตอกย้ำได้ชัดว่านายแม่เนี่ยไม่ได้ติดเรื่องที่เทียนเป็นต้วนซิ่วเลยแต่สิ่งที่เขาห้ามจริงๆเนี่ยดินชวนย้อนไปดูทางแอปวันดีในตอนที่1และ2เขาขยี้ประเด็นนี้เอาไว้ได้ดีนะครับจากเด็กสู่ตอนโตมันชัดเขาห้ามแค่นี้ห้ามแค่อย่าเล่นอย่าทำอะไรที่มันจะทำให้คนอื่นเนี่ยรู้และจับได้ว่าหรือเทียนเป็นต้วนซิ่ว เช่นการอยากจะเป็นนางเอกงิ้วเป็นนางไปสู้เจินเล่นผ้าเล่นปิ่นปักผมอันนี้ห้ามเทียนก็เคยโดนตีมาแล้วด้วยครับคุณผู้ชมแล้วพอเทียนโตมานะครับในแม่เคยบอกว่าจะให้อัวเนี่ยหาในแบบที่ลือชอบเนี่ยมันคงไม่ได้หรอกก็คือจะให้แบบหาผู้ชายมาให้เนี่ย ไม่ได้เขาไม่สนับสนุนแต่ไม่ได้ห้ามเทียนเป็นต้วนซิ่วเลยครับคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดจิวเข้ามาในชีวิตของเทียนถ้าเกิดนายแม่รู้ล่ะอ้างอิงจากการให้สัมภาษณ์ของพี่ป๊อกปิยธิดาก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับตัวละครลี่บวกกับการวิเคราะห์เจาะลึกอย่างต่อเนื่องของช่วงละครไทยนะครับตัวละครลี่เนี่ยเขามองชาว LGBTQ+ เนี่ยเขามองว่าการจะเป็นอะไรมันเป็นเรื่องของเขาครับคุณผู้ชมแล้วตัวละครลี่เนี่ยรับได้กับเรื่องที่เทียนเป็นต้วนซิ่วเนี่ยมากๆเลยย้ำว่ารับได้นะครับที่เทียนเป็นต้วนซิ่วมากๆมันสอดคล้องกับที่เราดูในละครจากที่เรียนรับสารนะครับมันสอดคล้องกันไปหมดเลยคุณผู้ชมล่ะมองยังไงเคยได้ยินไหมว่าในแม่บอกว่าเทียนห้ามเป็นต้วนซิ่ว มองยังไงกับเรื่องนี้ครับคุณผู้ชม ตัวลี่เนี่ยเขาขออย่างเดียวเลย ลูกเป็นต้วนซิ่วไม่ได้ห้ามแต่ขอให้ลูกเนี่ยได้ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดก่อนได้เป็นเจ้าสัวเทียนก่อนครับคุณผู้ชมได้เป็นผู้นำตระกูลซ่งและหัวหน้าสมาคมห้ามังกรก่อนมันต้องเป็นของเขาครับตามธรรมเนียมหยางจะมาแย่งไปไม่ได้คนอื่นจะมาทำอะไรไม่ได้ต้องเป็นลูกของเขาขอแค่นี้แล้วหลังจากนั้นครับคุณผู้ชม ตัวของเทียนเนี่ยอยากจะเป็นอะไรก็เป็นนี่คือแผนขั้นสุดของลี่ครับฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นตลอดเรื่องเนี่ยมันคือการที่เขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้ครับในละครเนี่ยเราได้ยินตัวละครในแม่หรือว่าคุณลี่เนี่ยพูดกรอกหูเทียนและพวกเราผู้ชมก็ได้ยินร่วมกันนะครับตลอดเลยเป้าหมายเดียวสูงสุดของเขาเลยคือให้เทียนขึ้นมาสู่ตำแหน่ง แค่นั้นเลยมันจบเลยครับคือลี่เขาแค่กลัวว่าเทียนเนี่ยถ้าเกิดคนรู้เนี่ยว่าเป็นต้วนซิ่วจะถูกกลั่นแกล้งจะไม่ได้รับการยอมรับจะไม่ได้ขึ้นสู่ตำแหน่งเนี่ยมันแค่นี้เลยเราได้ยินแค่นี้เลยเขาจึงยอมทำทุกอย่างถึงขั้นที่กำจัดอัดตรงจนตายเขาก็ทำมาแล้วอะไปแบบ พูดกับอะไรอะเจ้าแม่กวนอิมไหมก็คือไปลูกแบบ ผิดไปแล้วแต่ว่าลูกจำเป็นก็นี่ไงเขายอมแล้วหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นเขาก็ยอมครับการเข้ามาของจิวอะถ้าในระยะเวลา1เดือนครึ่งที่เขาปูทางแล้วว่าต้องแต่งงานกับหญิงพินก็จะสมบูรณ์ขึ้นสู่ตำแหน่งหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งรับตำแหน่งเลยเนี่ย ถ้ามันสำเร็จ ก็ดีไปครับแต่ถ้าเกิดจิวเข้ามาแล้ว มาเป็นตัวขัดขวาง แต่งงานไม่ได้ต้องเลื่อนออกไป หรือการเข้ามาของจิวมันจะทำให้ความลับต้วนซิ่วที่ปกปิดมาเนี่ยถูกเปิดเผยอะ นายแม่รับไม่ได้หรอกนายแม่ก็ต้องกำจัดจิวครับนายแม่ไม่สนับสนุนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดการเข้ามาของจิวมันมาแบบลับๆแต่งานแต่งงานหรือว่าการขึ้นสู่ตำแหน่งมันก็ยังดำเนินต่อไปอันนี้ดินว่าในแม่น่าจะมองว่ามันคือความสุขของลูกไม่ได้ขัดขวางเหมือนอย่างที่เขาช่วยปกปิดความลับต้วนซิ่วมาโดยตลอดครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จิวเข้ามาแล้วมันมีผลน่ะที่จะทำให้เทียนขึ้นสู่ตำแหน่งไม่ได้อ่ะ อันเนี้ย ในแม่กำจัดแน่นอนครับคุณผู้ชมแล้วก็จะไม่สนับสนุนครับขอแค่อย่างเดียวเลยขอแค่อย่ามาขวางจริงๆไม่ได้มองแค่ตัวละครจิวนะทุกเรื่องทุกคนเลยอย่ามาขวางทางการขึ้นสู่ตำแหน่งของเทียนถ้าเราวิเคราะห์ต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมดินมองอย่างนี้ครับมองว่าตัวของนายแม่เนี่ยน่าจะมองว่าถ้าเกิดเทียนขึ้นสู่การเป็นเจ้าสัวเทียนนะครับเป็นผู้นำตระกูลซ่งเป็นหัวหน้าสมาคมห้ามังกรได้สำเร็จตามธรรมเนียมแบบที่เขาต้องได้รับอ่ะ ถ้าสำเร็จแล้วอำนาจสูงสุดอยู่ในมือเขา แล้วตัวลี่เนี่ยมองว่าเขาไม่ได้ติดเลยที่จะเป็นต้วนซิวไม่ได้มองว่ามันผิดอะไรเลย เขาอาจจะมองว่าเทียนเนี่ยน่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ครับยิ่งเทียนก็เป็นต้วนซิวแล้วเทียนก็เติบโตมากับแม่บัวซึ่งมองว่าเรื่องนี้คือปกติมากครับมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในยุคของเทียนว่าต้วนซิวไม่ใช่เรื่องที่ผิดเป็นเรื่องที่รับได้เลยมันคือเรื่องของคนสองคนมันคือความรักเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเขาก็ทำงานได้ปกตินี่แหละมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ในแม่คิดหรือไม่ครับคุณผู้ชมแต่อย่างที่บอกครับ ถ้าขึ้นไม่ได้ไอ้ก่อนขึ้นนี่แหละมันติดแค่ตรงนี้มันติดแค่ตรงนี้ว่าตอนนี้ยังไม่มีอำนาจไงถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นน่ะทุกอย่างมันพังฉะนั้นจึงไม่แปลกที่ในแม่จะทำทุกอย่างเพื่อปกปิดความลับ ต้วนซิ่วครับแต่คุณผู้ชมครับจากที่เราคุยกันมาเนี่ย มันคงไม่ราบรื่นและมีอะไรมากกว่านี้ครับเนื่องจากตัวแปรในละครเรื่องนี้มันก็เยอะเหลือเกินไหนจะเจ้าสัวหม่าคุณจันไหนจะตัวของเจ้าสัวซ่งอีกที่เคยตัดสินเจ้าสัวจางแบบนั้นไปแล้วพูดลักษณะกดดันโมโหนู่นนี่นั่น แล้วเขาจะตัดสินลูกของเขายังไงถ้าเกิดเขารู้ก่อนที่เทียนจะขึ้นสู่ตำแหน่งคุณผู้ชมติดตามทุกความเคลื่อนไหวนะครับของตระกูลซ่งและสมาคม5มังกรแบบรวดเร็วทุกเรื่องราวทันเหตุการณ์ทุกความเคลื่อนไหวทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon คุณผู้ชมกดติดตามไว้ได้เลยนะครับถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องต่างๆเองก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามร่วมกันนะครับและช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนช่อง Pacharapapon ได้นะครับที่ปุ่มด้านล่างนี้นะครับจะมีรูปหัวใจคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนได้นะครับเพื่อการพัฒนาและนำเสนอนะครับผลงานในรูปแบบต่างๆหลังจากนี้เป็นต้นไปครับและดินชวนดูสดนะครับคุณผู้ชมทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:00 นทางช่องวัน31กับละครคุณชายและถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่สะดวกดูสดทางทีวีก็สามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมๆกันได้คือถ้าเกิดคุณผู้ชมอยู่ข้างนอกทำกิจกรรมอะไรอยู่ก็ตามแล้วละครคุณชายมาและอยากจะดูไม่มีทีวีดูหรือใดๆก็ตามที่ไม่สะดวกอ่ะดูผ่านมือถือก็ได้ครับแค่โหลดแอป oneD ติดเครื่องไว้กดปุ๊บไปเลยนะครับตอน 20:00 นนั่นแหละดูสดแบบออนไลน์แล้วพอละครจบปุ๊บนะครับเขาก็ลงละครคุณชายให้ดูย้อนหลังทันทีทางแอป oneD แอปนี้โหลดฟรีดูฟรีนะครับแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ได้ดูภาพแบบคมชัดไม่ต้องรอเวลาด้วยไม่ต้องรอแบบข้ามวันหรืออะไรเงี้ยคือละครจบเขาลงเลยทันทีครับคุณผู้ชมก็แนะนำให้โหลดติดเครื่องเอาไว้นะครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับและเราพบกันครั้งหน้าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรมาฝากถ้าไม่อยากพลาดนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ